สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บลูกหม่อนกันนะคะ อยู่ในดงหม่อนนี่ค่ะ จะเอาไปทำแยม แล้วก็ ไปทำน้ำลูกหม่อนหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ คือจะเอาไปทำอะไรหมดเนี่ย เยอะแยะมากมายเนี่ย เดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนบ้านมาเก็บค่ะ เราก็จะมาเก็บลูกหม่อนอีกพันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นพันที่3แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนคะ ได้ตะกร้า เอ้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย ตะกร้าไหม ได้ ตะกร้าใหญ่แล้วค่ะนี่ แล้วก็เดี๋ยวจะรวบรวมนะคะ ว่าเก็บเสร็จแล้วจะได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้พันหวาน หวานเจี๊ยบนะคะ ลูกจะป้อมๆนิดนึง แต่หวานสุดๆ ส่วนอันนี้ก็ เป็นพันธุ์สีขาวก็หวานเหมือนกันค่ะ หวานเหมือนกินน้ำตาลเลยค่ะ หวานเจี๊ยบ ส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นพันธุ์ที่ ลูกยาวๆหน่อย ลูกโตหน่อยนะคะ เนี่ยลักษณะลูกจะโตหน่อย อันนี้จะเป็นพันธุ์ เปรี้ยวอมหวาน หวานอมเปรี้ยวอ่ะหวานอมเปรี้ยวถ้าสุกนะคะ สุกงอมๆก็เกือบจะไม่มีเปรี้ยวเลยนะ ถ้างอมเนี่ยค่ะ สรุปว่า เราก็ได้ลูกหม่อนเสร็จแล้วค่ะ
นี่ก่อนที่เราจะ เริ่มทำแยมนี่ค่ะ
ก็ต้องตัด เนี่ยค่ะ ต้องตัดขั้วทิ้งด้วยนะคะ เพราะว่า ถึงเอาไปปั่นก็ไม่ละเอียดนะคะ ถึงเอาไปปั่นก็ไม่เนียน เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปทำแยมทั้งขั้วเนี่ย ก็จะระคายลิ้นคือไม่อร่อยนะคะ ทำให้เนื้อแยมไม่อร่อย ก็นะคะ ก็เป็นงาน เยอะเลยเนี่ย เท่าไหร่เนี่ยกี่กิโลไม่รู้ <laughs> ทำแยมหมดนี่ค่ะ เพราะว่าทำไว้แจกลูกค้า เดี๋ยวไปเก็บรอบ2ถึงจะมาทำเป็นน้ำลูกหม่อนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา ตัดขั้วออกแล้วอย่างนี้นะคะ เหลือแต่ลูกเราก็จะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็ไปปั่นค่ะ
ก็จะมาปั่นแยมกันค่ะ
ปั่นผลไม้ไม่ใช่ปั่นแยมนะคะ แล้วก็เทใส่หม้อเราก็ต้องชั่งด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา ปั่นเสร็จเราก็จะใส่น้ำตาล วันนี้ใช้น้ำตาลสูตร2:1นะคะ2:1ก็คือผลไม้2ส่วนน้ำตาล1ส่วน สรุปก็คือ ผลไม้2ส่วนน้ำตาล1ส่วน นะคะสำหรับสูตรนี้ เพราะว่ามันก็จะมีสูตรน้ำตาลสูตรผลไม้3ส่วนน้ำตาล1ส่วนก็มีนะคะ แต่วันนี้ใช้สูตรนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ผสมลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ละลายได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปตั้งไฟหรือจะตั้งไฟพร้อมกับใส่น้ำตาลก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวกไม่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้นะคะ พอหลังจากใส่น้ำตาลเรียบร้อยเราก็เอาหม้อมาตั้งไฟนะคะ ก็เปิดไฟแรงก่อนได้เลยค่ะ แต่ว่า ก็ต้องคอยคนไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ แยมไหม้นะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปแล้วเนี่ย โอกาสไหม้จะ มีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะตั้งให้เดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราก็ตั้งไฟ แรงจนเดือดนะคะ เดือดแล้วก็หรี่เป็นไฟกลาง จากนั้นก็จับเวลา 4 นาทีนะคะ เพื่อให้แยมเขาเซตตัว แล้วเราก็จะ แต่งรสด้วย น้ำมะนาวนิดนึงนะคะ ใช้เป็นมะนาว ขวดหรือจะเป็นมะนาวสดก็แล้วแต่มะนาวขวดก็ได้นะคะ มันไม่มี แล้วตัวมะนาวนี่ก็จะทำให้ ตัวแยมจับตัวได้เหนียวดีขึ้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วยให้แต่งรสให้มี เปรี้ยวมานิดนึงนะคะ เพราะว่าผลไม้ ลูกหม่อนเขาจะหวานมาก เพราะนั้นตัด ด้วยมะนาวนิดนึงก็จะทำให้รสชาติดีขึ้นค่ะ หลังจากที่ เคี่ยวประมาณ 4-5 นาทีเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วตามสูตรของเขาเนี่ยคือ 4 นาทีนะคะ แต่ จะ คือไม่น้อยกว่า 4 นาทีค่ะ จะ 5 นาที 6 นาทีก็ได้ ถ้าสมมติว่าเผื่อว่าแยมยังไม่เซตตัวนะคะ ทีนี้แต่ตอนนี้เราได้ 4 นาทีแล้วเราก็จะลองเอาแยมไปแช่ใน น้ำดูนะคะว่าเขาเซตตัวดีหรือยัง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวมา4 นาทีแยมเรา
เนื้อ
ก็ข้นประมาณนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ เอามาแช่ในน้ำเย็นทดลองดูนะคะ ถ้าอยากให้ข้นกว่านี้เราก็สามารถที่จะเคี่ยวต่อไปได้อีกประมาณ 2 นาที 3 นาทีก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบข้นมากข้นน้อย แต่อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ระหว่างที่เตรียม ลูกหม่อนหรือว่าวัตถุดิบนี่นะคะ ผลไม้เราก็จะ ต้มขวดนะคะ ต้มขวดที่จะใช้บรรจุ แยมของเรานะคะ อย่างน้อยก็5 นาที ตอนนี้ขวดที่เราต้มไว้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วแยมก็เสร็จแล้วเราก็จะมาบรรจุขวดกันนะคะ แล้วก็เอาขวดออกมาสะเด็ดน้ำค่ะ การต้มก็ต้มทั้งฝาแล้วก็ตัวขวดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาบรรจุขวดกันนะคะ ก็ใส่พอเต็มพอดีๆนะคะ ไม่ ล้นใต้ขอบนิดนึงค่ะ นี้ก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาให้หมุนเกลียวให้แน่นแล้วก็คว่ำไว้ค่ะ เพื่อให้ความร้อนกระจายไปที่ฝานะคะ คว่ำไว้ประมาณ5 นาที คือก่อนที่แยมจะแข็งตัวนะคะ ก็เอาขึ้นก่อนนะ เพราะมิฉะนั้น แยมก็จะไป อยู่ที่ จะไปกองอยู่ที่ฝานะคะ ร้อนก็หาผ้ามาช่วยค่ะ โอเค ทีนี้เราก็จะบรรจุ ต่อไปให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ หงายฝา ขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเย็นนะคะ เพราะถ้าปล่อยให้เย็น แยมอาจจะมาเกาะที่ฝาก็จะไม่สวยนะคะ เวลาเปิด ก็จะอาจจะเลอะเทอะ ก็ทำวิธีนี้ก็จะทำให้เราเก็บ แยม ไว้ได้ข้ามปีนะคะ โดยที่ไม่ต้องใส่สารกันบูดใดๆก็ อยู่ได้ข้ามปีนะคะ คือการบรรจุแบบนี้นะคะ วิธีการบรรจุ ก็เป็นการฆ่าเชื้อ แล้วก็ ปลอดอากาศนะคะ สุญญากาศค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ ก็คือการนำแยมมาทาขนมปังรับประทานค่ะ